เพื่อหาทางออกเรื่องนี้นะครับ เครือข่ายพระสังฆาธิการแห่งคณะสงฆ์ไทยก็ได้ออกประกาศขอนิมนต์พระสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลให้มามีมติร่วมกันนะครับขับพระพุทธอิสระเจ้าวาดวัดอ้อน้อยออกจากการเป็นพระสงฆ์ โดยเครือข่ายนี้ให้เหตุผลว่าพระพุทธอิสระเป็นผู้หัวดื้อว่ายากสอนยากได้สมคบกับคฤหัสถ์ด้วยการสมคบกันไม่ควรเป็นผู้ก่อความบาดหมางก่อการทะเลาะก่ออธิกรณ์ในคณะสงฆ์เป็นภิกษุพาลมีอาบัติหลายข้อก็เลยสมควรที่รับการลดโทษ สมควรที่รับการรับโทษสถานหนักก็เลยขอให้ขับออกจากหมู่คณะสงฆ์แล้วก็ให้สิ้นสุดความเป็นพระนะครับ ขณะที่คุณชยพลพงศรีดารองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติบอกว่า ได้ไปหารือกับพระพุทธได้ไปหารือกับพระพุทธอิสระที่วัดอ้อน้อยและพระเมธีธรรมาจารย์เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยเป็นการส่วนตัว ให้ทั้งสองฝ่ายได้มาพูดคุยกันทำความเข้าใจกันและรายงานให้คุณสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาให้รับทราบแล้วแต่ก็ไม่ได้สั่งการใดๆแต่ขอความร่วมมือให้พระสงฆ์ทุกฝ่ายเนี่ยอยู่ในความสมานฉันท์ไม่ให้เกิดปัญหาขัดแย้งกันโดยเฉพาะปมปัญหาการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่ครับ
ติดตามปัญหาเรื่องของน้ำในหน้า